โอเคครับก็กลับพบผมแบงค์นะครับจากคณะวิศวะจุฬาวันนี้ผมมาทำการเฉลยข้อสอบฟิสิกส์สามัญนะครับ มีนา หกสิบสอง นะครับ ข้อที่ สี่ นะครับ มาเริ่ม ข้อนี้นะครับเขาบอกว่าศักย์ไฟฟ้าที่ A เนี่ยสูงกว่า B อยู่กี่โวลต์นะครับ พูดง่ายๆนะครับก็คือถามว่าถ้าเราเอา วี เอ นะครับลบ วี บี เนี่ยมันจะมีค่าเท่าไหร่นะครับ ซึ่งวิธีทำข้อนี้เนี่ยก็ไม่ได้ยากครับ เราต้องเข้าใจคอนเซปต์ของเรื่องนี้นะครับ ก็คือกฎของโอห์มนะครับ กฎของโอห์มกับเรื่องของลวดเปลือยนะครับ ซึ่งลวดเปลือยเนี่ยก็คือถ้าสมมุติมันเชื่อมต่อถึงกันนะครับ ความต่างศักย์จะเท่ากัน เพราะฉะนั้นตรงนี้มีความต่างศักย์หนึ่งโวลต์หมดเลยนะครับโอเคนะครับ โอเค ทีนี้ขั้นแรกที่ผมทำนะครับ ผมก็ apply กฎของโอห์มนะครับในจุด A นะครับ ก็คือผมจะได้ว่าความต่างศักย์นะครับของ หนึ่ง นะครับ ความต่างศักย์ที่หนึ่งเนี่ยมันสูงกว่าที่สองนะครับ ลบกับ วี เอ นะครับ มันมีค่าเท่ากับ I ส่วนสองนะครับ คูณกับ R เล็ก คำถามคือทำไมต้อง R I ส่วนสอง คือกระแสนะครับเรามันไหลมาด้วยความด้วยกระแส I นะครับ ทั้งสองอันเนี่ยมันมีความต้านทานเท่ากัน เพราะฉะนั้นมันจะแบ่งกระแสที่เท่ากันของทั้งสองตัวนะครับ อืม โอเค ต่อมาที่จุด B แล้วก็ apply กฎของโอห์มเหมือนกันครับ ก็จะเป็นหนึ่งลบ วี บี นะครับ เท่ากับ I ส่วนสองนะครับ R ใหญ่นะครับผม โอเค ผมให้นี่เป็นสมการที่หนึ่ง ให้นี่เป็นสมการที่สอง ผมจับสองมาลบหนึ่งนะครับ จะได้ว่าหนึ่งลบ วี บี นะครับ ลบกับหนึ่งบวก วี เอ นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับค่าของ ก็จะมีค่าเท่ากับค่าของ I ส่วนสองนะครับ R ใหญ่ลบ R เล็กนะครับ ซึ่งไอ้หนึ่งเนี่ยมันตัดกันนะครับหนึ่งตรงนี้มันตัดกัน เราจะได้ว่า วี เอ นะครับ ลบ วี บี เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่านี้ ซึ่งเราก็ได้คำตอบแล้ว แต่ยังตอบไม่ได้ เพราะโจทย์ยังไม่ได้ให้ I มาใช่ไหม ขั้นที่เราต้องทำหาเนี่ยคือหาค่าของ I ซึ่งก็ไม่ได้ยาก เราก็เขียนว่า V รวมนะครับ เท่ากับ I รวมคือตัว I นะครับ คูณกับ R รวม ซึ่ง R รวมเนี่ยมันคือตัวของ R บวก R นะครับ คูณ เอ้ยต่อขนานกับ R บวก R ทีนี้ก็แค่จับมันมาต่อขนาน หรือถ้าใครไม่อยากใช้วิธีลัดก็อย่างนี้นะครับหนึ่งส่วน R นะครับ เท่ากับสองเท่าของ R ใหญ่บวก R เล็กนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า R รวมเนี่ย อันนี้เป็น R รวมนะ R รวมก็คือเท่ากับ R ใหญ่บวก R เล็กส่วนสองนะครับ ก็แค่ย้ายมานะครับ V รวมคือหนึ่งโวลต์นะครับ ส่วนด้วย R รวมเนี่ยก็คือเท่ากับ R ใหญ่บวก R เล็กส่วนสองนะครับ นี่ก็คือสองส่วน R บวก R นั่นเองครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็แค่เอาตัว I เนี่ยไปแทนค่านะครับ อืม เอาแค่เอา I ไปแทนค่าก็คือสองคูณด้วย R เล็กบวก R ใหญ่นะครับ แต่ว่ามันมีสองตัวนี้นะครับ มันเกิดจากตัวของตัวที่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ คูณกับ R ใหญ่ลบ R เล็กครับ ทีนี้ก็ทำการตัดสองนะครับ สองตัดสอง เราจะได้ค่าออกมานะครับ ก็คือศักย์ไฟฟ้าที่ A สูงกว่า B อยู่ R ลบ R นะครับ ส่วนด้วย R บวก R ตอบช้อยข้อที่สองครับผม ก็ถ้าสงสัยข้อนี้นะก็เม้นถามใต้คลิปใน YouTube นะครับผมตอบทุกเม้นตอบทุกคำถามนะครับ ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub นะครับ แชร์ไปให้เพื่อนที่สอบฟิสิกส์ เอเลเวลด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ